ก็สวัสดีวันอังคารวันที่ เจ็ด เดือนหนึ่งกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมยายเจมส์นะครับ มาอยู่ในของทางด้านเกมเศรษฐีนะ ก็สำหรับวันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่เนาะ ก็อ่าเว้นการ์ดของเราเนี่ยมันลากยาวจนถึงวันศุกร์ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเว้นการ์ดเนี่ยมันจะ ลากยาวแบบอาทิตย์หนึ่งอะนะเออ คือผมมองว่ามันเป็น อะไรที่มันดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำเว้นใช่ไหมแต่มาเทียบกับเว้นจี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะนานสูงสุดอะแค่สามวันใช่ไหมครับเผลอๆเนี่ยอาจจะลดลงก็ได้นะบางเว้นเนี่ยมีแค่เว้นจี้แค่สองวันนั้นเพื่อนก็เลยทำให้แบบ มันแปลกๆหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าอ่าอีเวนต์เนี่ยมันผิดเพี้ยนไปเยอะขนาดไหนนะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ อ่าคิดว่ามันเหมือนแบบปรับตัวได้มั้งปกติอะเออเพื่อนถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะแบบเว้นการ์ดสี่วันเว้นจี้สามวันอะไรเงี้ยแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ ปัจจุบันเนี่ยมันคือมันลากยาวไปอาทิตย์เลยนะครับ โอเคครับก็มีก่อสร้างข้างๆบ้านผมนะครับถ้าเสียงดังก็ ขออภัยด้วยนะเพราะมันใกล้บ้านจริงนะครับ แบบข้างๆกันเลย ก็จะเป็นเวนจี้นะเพื่อนอัปเดตที่ข้างล่างใหม่ครับดาร์กแกนสีแดงเพื่อนทำอะไรได้วะดูความสามารถธรรมดาดิ เมื่อตกละมาของฉันหรือสร้างตัวโอกาส อ๋อดึงหน้าหลังสี่ช่องนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกเนี่ยจะเป็นคูณฟิก อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายถ้าอัพเป็น Dark เนี่ยก็จะเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นป้องกันเอฟเฟกต์แล้วก็ เจ็ดสิบห้า นะฟิกส่วนดึงเนี่ยผมว่าน่าจะ เก้าสิบ นะ ต่อมาครับจะเป็นไม้เท้าแห่งการพิพากษาครับเมื่อตกไหลมาใน turn ของฉันโอกาสอ่านี้อัพเต็มน่าจะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้าไหม แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คแล้วก็เคลื่อนย้ายครับใน turn ของฉันเนี่ยเมื่อตก อ่าพื้นที่ของเราเนี่ยจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขังคุกฝั่งตรงข้ามทั้งหมดแถวนะเพื่อนถ้าเป็น Dark เนี่ยก็จะเป็นขังคุก สี่ห้า เนาะอัพอ่า ผมว่าไอ้เคลื่อนย้ายไอ้พวกนี้เหาะเหินเนี่ยน่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะอัพ Dark น่าจะ ห้าสิบห้า นะเพื่อน การตามหาครับก็จะเป็นคิตตันหกอันนะครับแล้วก็ จะใช้คิตตัน A บวกแล้วก็จะใช้ A ไปสองชิ้นนั้นเพื่อนแลกมาเป็น S หนึ่งชิ้น S สามชิ้นแลกอ่าจี้ Dark ได้ครับเพื่อนเอแลกวัตถุดิบการทำ Dark ได้ครับก็คือเวนน่าสามารถปิด Dark ได้เลยไม่จำเป็นต้องเติมสักบาทนะครับ แล้วก็ ที่ที่กลับมาครับจะเป็นเพชรสีแดงโลซูเปอร์นะครับแล้วก็ โดรอพอเบ็ดเสร็จเอ้ยอันนี้ที่ผมเคยได้ปะ แล้วก็บัตรเชิญรอพอเบ็ดเสร็จนะครับเกาะล้างซูเปอร์ถุงมือแบทบอลอ่าปืนหมัดกุหลาบมันก็จะมีการทำ Dark ด้วยซึ่งใครที่มีจี้อยู่แล้วผมแนะนำนะก็ทำสาม สามชิ้นมาแลกเป็นอันนี้ครับอ่าของฟรีก็คือสมัยเนี้ยมันสามารถ ต้องบอกว่าเป็นอ่านานๆทีนะกันนะครับมันจะเอาแบบจี้ Dark มาให้ทำเว้นเนาะ ทำเว้นแบบว่าอ่าอัปเกรด สามารถแบบ อ่าทำได้ไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าเว้นพวกนี้มันมันไม่เชิงเป็นเว้น dark ล้วนปะมันเป็นเว้นแบบจี้ที่อัปเกรดเป็น dark ได้มากกว่าเนาะเออมันเดี๋ยวนี้มันทำหรือว่ามันอาจจะทำใหม่วะแบบไม่มีเว้น dark แล้วก็ทำเป็นอัปเกรดเป็นนี้แทนนะครับเพื่อที่จะหนึ่งดูดเพชรสองดูดตังค์เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาครับตั๋วสุ่มลุ้นปีใหม่ครับก็จะเป็นของขวัญสุ่มนะอันนี้นะครับจะได้จากการ login เนาะเพื่อนเป็นลูกบาศก์สุ่มเพชรกับของทางด้านลูกบาศก์สุ่มของปีใหม่นะครับเมื่อเราทำเว้นเนี่ยเราก็จะได้เป็นอันนี้ครับเพื่อนงูเหลือมเฮ้ยอันนี้แบบเลือกเหรอเออน่าสนใจนะเลือกจี้ได้ทำสองสองจี้แล้วก็เลือกจี้ได้ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ครับ อ่า ของรางวัลนะครับมันอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนไอ้ที่เรา login นะครับอยู่ตรงอ่า จำกัดทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเล่น login เล่น login นะครับผมอ่า login ไปแล้วแล้วก็ไปเล่นเดี๋ยวก็จะต้องไปเล่นชนะด้วยครับเล่นหนึ่งเกมแล้วก็ออกมารับก่อนนะแล้วก็ไปเล่นชนะแล้วก็ที่เหลือมา login ต่อนะครับ เว้นนี้อ่าถามว่าทำไหมไม่มีเพชรเพื่อนๆเออผมเพิ่งจะเก็บเพชรนะครับยังดูโฆษณาไม่ครบเลยเกมมันอัพก่อน แล้วก็อ่า flash sale ครับขายเป็นตามนี้นะมีแสงอีโวด้วยนะครับ ของขายครับจะเป็นร้านค้าต้อนรับปีใหม่ครับก็จะเป็นแสงอีโวเป็นแสงแบบ fix นะเพื่อนๆมีอ่าล็อกเข้าทางมียกเลิกหางฟองสบู่แบบ fix ให้เลยนะครับ แล้วก็เป็นท็อปจี้ตั๋วสุ่มเครื่องรางสุดฮิตนะครับอันนี้เป็นเก้าชิ้นเนาะ top เก้าเลย แล้วก็เป็นไม้ dark ครับขายในราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่อน โอ้โหแพงมากนะ หรือว่าเอ้ยไม่ดิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าป่ะ อ่ะผมโดนปุ่มปิดโดนปุ่มปิดไม้เฉยนะครับดีนะผมพับจอไปพับจอมานะโอเค แล้วก็อ่า โอ้โหแพงจังอ่ะสามชิ้นสามร้อยบาทเหรอ โอเค แสงอันนี้ก็ เป็นอะไรเขาเรียกว่าไงนะเป็นซื้อแสงแถมจี้เครื่องรางสุดฮิตอ่ะเพื่อนๆเออ แล้วก็อันนี้จะเป็นจี้เครื่องรางโบนัสแพลทินัมนะครับผมจะจามนะเพื่อนเมื่อกี้นี้ฮะแต่ก็ไม่ได้จาม อันนี้จะเป็นราคาสติกเกอร์ครับขายในราคาสามสิบห้าบาทนะเออ ผมลืมดู rate อัตราการสุ่มเลยวะเดี๋ยวดิ rate อัตราการสุ่มนะครับวันนี้ก็จะเป็นหิน A บวกนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ A ตำราเวทนะ สองจุดหก แล้วก็ตำราจอมเวท สามจุดสอง เนาะ ตอนนี้บรรยากาศบ้านผมก็ยังหนาวนะเพื่อนเออยิ่งตอนเช้ามาเนี่ยยิ่งหนาวมากยิ่งตอนกลางคืนก็ยิ่งหนาวนะครับตื่นมานี่คือแบบ หนาวมากนะเออใช้คำว่าหนาวมากยังเย็นอยู่นะครับ การอัปเดตน่าจะหมดแล้วเพื่อนไม่น่าจะมีอะไรนะวันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นเว็บอีเวนต์นะครับ วันที่สิบเอ็ดนั้นเพื่อนมกรานะครับ จะเป็นการล็อกอินได้เอ็มดีหกเหลี่ยม แล้วก็จะเป็นการเล่นกับใส่โค้ดเหมือนเดิมนะครับอันนี้ใครที่ยังไม่ใส่สามารถใส่ผมได้นะ สอง บี หก ห้า เอฟ เก้า นะครับ ส่วนที่ผมเล่นมาร้อยตาแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นอีกเก้าสิบห้าตาก็จะครบแล้วครับ ผมเล่นเฉลี่ยวันละประมาณห้าตาและด่านนี้นะครับแล้วก็ไปเก็บกุญแจด่านอื่นเนาะเพราะว่ามันชนะได้แค่คูณสามไงแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นชนะล้มละลายกันนะครับไม่น่าจะชนะคูณสามได้เพราะว่าโดนไอ้นี่ก่อน อ่ะเรามีจี้เครื่องรางดองครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเว้นน่าจะเป็นการสุ่มจี้เครื่องรางธรรมดาเนาะก็ไม่มีมานานแค่ไหนนะไอ้สุ่มจี้ห้าสิบเพชรเนี่ย นะครับแต่ก็อย่างว่าเนาะเอ่อไอ้สุ่มแบบอื่นอ่ะมันคุ้มกว่าเพราะว่ามันไวกว่าด้วยนะครับมันลดเวลาในการสุ่มไปเยอะเลย ผมก็เลยมองว่ามันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าไม่มั่นใจในปัจจุบันนะนะ ถ้าใครมองว่าแบบอ่าเวลาสำคัญหรือว่าเร่งรีบเนี่ยผมว่าสำคัญมากนะในการสุ่มแบบแป๊บๆได้ของแป๊บๆเพชรหมดอะไรเงี้ย มันไวนะครับแต่สายลุ้นเนี่ยบางคนก็อยากจะลุ้นเรื่อยๆเนาะอืมส่วนตัวผมก็คิดว่า กลางๆแล้วกันนะครับ อยากได้ที่แบบมันสุ่มกลางๆอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่มีหรอกระหว่างกลาง มันจะแบบแพงกระถูกไปเลยนะฮะอันนี้จะเป็นจี้เครื่องรางล็อกอินครับราชาล็อกอินน่ะยังยังอยู่นะเพื่อนล็อกอินยี่สิบแปดวันครับอยู่ตรงนี้เลย ก็ สามารถล็อกอินนะครับแล้วก็ได้เป็นกรอบเลยเพื่อนอุ้ยกรอบโคตรสวยเลยเออ กรอบไม่จำเป็นต้องไปเล่นแบบ ไอ้นี่นะ <laughs> โหมด เอ่อโหมดไอแข่งขันนะ กรอบสวยมากครับ กรอบแอกเลยอะ แกไม่ได้ของมุมเมื่อกี้ผมได้โหมดดีชามาครับก็ดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะ อ่าจี้เครื่องรางผมน่าจะมีมีพอสมควรนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้สักชิ้นหรือเปล่า ถ้าได้อ่าเอบวกมาสักสองชิ้นเนี่ย ผมว่าเราน่าจะไปตามหากันได้อยู่นะเพราะว่ามีเพชรอยู่นะครับ เออมีเพชรสำรองอยู่ ในโทรศัพท์ผมน่าจะมี สามพันนะเพื่อนผมหมุนลูกบาศก์แต่ในโทรศัพท์นะไม่ได้หมุนในคอมแล้วอันนี้ครับเพราะว่าเปิดเกมมานะผมจะ on โทรศัพท์แล้วก็เข้าในโทรศัพท์มากกว่านะเออ โอเคครับสรุปอัปเดตหมดแล้วเพื่อนแล้วก็ลูกเต๋านะครับไม่มีปะ ผมว่าลูกเต๋าน่าจะมาเว้นหน้านะเออเว้นการ์ดครับ นี่ไม่มีนะครับก็เป็นลูกเต๋ารูดอฟล่าสุด ส่วนร่วมดาวก็จะมีจี้มาขาย สามพันห้าร้อย เนาะเป็นเตาสเต็ปเวนจี้ครับ ส่วนอื่นไม่มีอะไรแล้วนะครับก็หมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าการสากินนี้ของมากจริงไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันตอนที่ผมมีเพชรเยอะๆแล้วกันหรือว่าอาจจะมีใครเอาไอดีมาให้ทำนะครับโอเค